ไม่ดีนี้เลย
Introducing your champion.
Drinking cold ones before the match, making cold ones during the match.
โอ้แชมป์
ไปเป็นแชมป์
She's all right, this life.
กล้วยเป็นแชมป์โอ้โห
อ๋อ คิดว่าเป็นมิ้นท์บ้าง
damage สองพันเปล่ากล้วย
เฮ้ย
<laughs>
เอาตาลงไหนดีนะ
กล้วยเป็นแชมป์เลยนะ จะตายตั้งแต่ต้นไม่ได้นะ
เฮ้ยลงลงมุมมุมเดี่ยต้องทำไม่ลืม
เออเออ เราต้อง เราต้องเก็บสถิติเราต้องเก็บสถิติใช่ไหม
เฮ้ยเขาต้องทำ
<laughs>
quest อะไร บ้างวะอ๋อ
What do you say we move here?
top สิบเหมือนเดิมว่ะ
ใช่แล้วก็
เอาแบบมุมมุมเลยจ้ะ
ดาเมจไง
นะเออ
ขอ flatline หน่อยดิตัน
มันมา มันมากับเราเนี่ย <laughs>
Just spotted someone out there.
สองตี้สองตี้สามตี้สามตี้แล้วสามตี้แล้วสามสามไม่ใช่สอง
สองเลยเหรอ
นู่นอีกหนึ่ง
We ought to go here.
เนี่ย ตรงเนี้ยสองตี้เลย แล้วเดี๋ยวเราลงกับมันเหลือเนี่ย
This dude's not with us.
เดีย
ขอโทษ
เซฟไม่มีจริง
<laughs>
ทำไมตรงนี้คนเยอะจังอ่ะ
มันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว ขอปืนกับปืนปืนพี่หน่อย พี่ไม่มีปืน พี่ไม่มีปืน
Broke that enemy shield.
คอแตกอะไรเงี้ย
มันมาแล้ว มันมาแล้วทางนี้ทางนี้
โอ้ยเหี้ยไม่เอาสตาร์เลยเหี้ย
โอ้ยคุยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนิดนิดเดียวนิดเดียว
เลย
มามา
เฮียทำไมมันไม่ตาย ยิงมันยิงมันกล้วยยิงมัน ไอ้เฮีย พี่มีแต่อันนี้ อุ้ยสัตว์
เหี้ย
พี่มีแต่พีทคีปโอ้ยอ๋อได้คิวด้วยเว้ย